สวัสดีทุกคน วันนี้เนาะก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การพักโรงแรมของตัวเอง โอเค ก็คือว่า เดี๋ยว วันนี้จะเล่า2โรงแรม โอเค ก็คือไปพักได้ไปพักที่โรงแรมอ่ะ เออไม่ใช่ที่โรงแรม เป็นที่โคราช เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไร เป็นแบบเหมือนจอง เราก็จองทางแบบว่าทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย ทีนี้เราก็แบบว่า เราก็จองทางอันนั้นใช่ไหม ก็คนเดิมคืออีผัวอีหลัวเป็นคนจอง โอเค พอเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็แบบว่า ก็ไปแบบ ก็เข้าไปพัก ก็แบบไม่ได้รู้อะไร แต่ว่าตอนแรกเราอะไม่รู้ทางที่จะไป โอเค มันคล้ายๆบ้านเช่า โอเค แต่คืนนึงก็ไม่แพงหรอกทุกคน แต่อันเนี้ยเราจะไม่เอ่ยว่าสถานที่อะไร แต่ว่าถ้าไปพาดพิงอะไรก็นะ ก็ต้องสบายด้วย แต่ว่าจะเล่าเป็นประสบการณ์ผีไง โอเค ว่าเจอ โอเค ทีนี้ก็ไปวันแรกอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไร โอเค ก็คือไม่ไปพัก ก็พักหลายวันนะ แต่ว่าตอนแรกที่ไปพักก็คือไม่รู้ว่าอะไร มันเป็นทุกคนก็คือห้องสุดท้ายก็จะแบบ <laughs> อีหลวนชอบจองห้องสุดท้าย โอเค <coughs> พอเข้าไปปุ๊บใช่ไหม ก็มันก็ธรรมดาก็หรูก็ดูหรูอะไรเงี้ยแหละ แต่ว่าเราอะคือไม่รู้ว่าห้องนี้มีประวัติ โอเค แต่คิดว่ามีประวัติ โอเค ไม่ต้องคิดหรอก กูว่าเรื่องจริง คิดว่ามีประวัติ โอเค แต่ว่าเคยได้ยินมาแต่เราจำไม่ได้ประมาณนานละ นานแล้วแบบว่าประมาณเกือบ 20-30 ปีละ มันนานแล้วอะโอเค จนแบบว่าลืมประวัติไปแล้วอะแล้วทีนี้ ก็แบบว่า ก็ไปพักแล้วก็คือคืนแรกที่ผ่านไปก็คือแบบโอเค ทุกอย่างโอเค แต่ว่าพอเข้าไปในบ้านปุ๊บอะเราอะเซนส์อะมันบอกตัวเองว่า อย่าเปิดประตูไปหลังบ้าน <laughs> เข้าใจปะแต่ไม่ได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นหรือว่าอะไรแต่เซนส์บอกตัวเองว่าไม่ต้องเปิดประตูไปหลังบ้านพักได้แต่ไม่ต้องเปิดประตูไปหลังบ้านแล้วทีนี้ทุกคนก็คือก็ไม่สรุปก็ไม่ได้เปิดประตูหลังบ้านก็บอกอีผัวบอกลูกอะไรเงี้ยว่าไม่ห้ามเปิดประตูหลังบ้านเนาะทีนี้เราก็แบบไม่คิดอะไรแต่ว่าก็คือประมาณว่าแบบเดี๋ยวตรงเนี้ยมันคือมันเด็กเล่นโอเคตรงเนี้ยก็จะมีป๊อกๆแป๊กๆก็บอกผัวบอกลูกว่าไม่ต้องเปิดประตูหลังบ้านก็สรุปก็ไม่มีใครเปิดแล้วทีนี้ก็แบบว่าก็พักก็ไม่มีอะไรคืนแรกผ่านไปทุกคนน่ะนอนหลับหมดโอเคเหลือเราคนเดียวโอเคก็คือเหลือเราคนเดียวก็แบบว่า แล้วทีนี้เราก็ตื่นเสือกตื่นมาตี 3โอเคพอตื่นมาตี 3ปุ๊บ เราก็แบบ จะเป็นเพราะตามัวหรืออะไรคิดว่าเป็นทางวิทยาศาสตร์ว่าตาตัวเองเนี่ยมัวโอเค ทีนี้ก็มองไปปุ๊บ แล้วเราก็แบบ เห็นแบบเป็นเหมือนควันลอยขึ้นมาทุกคนลอยขึ้นมาแบบลอยขึ้นมาในบ้านอะซึ่งมันไม่ได้มีปลั๊กหรืออะไรอะแบบลอยเหมือนคนทำบาร์บีคิวอะขึ้นมาลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาเราก็ว่า ตัวเองอะคิดว่าเป็นแม่ตัวเองก็แบบคือแม่ที่ตายไปแล้วอะแม่ที่เสียไปแล้ว ก็เลยคิดว่าเออไม่อะไรคิดว่าคงเป็นแม่มั้งเพราะมันเป็นควันสีขาวขึ้นมาก็คือว่าบอกว่าโอ้แม่เหรออะไรเงี้ยก็ประมาณเนี้ย ทีนี้ก็ผ่านไปแต่ก็ไม่ได้เล่าใครเพราะว่ากลัวแบบลูกจะกลัวกลัวผัวจะกลัวเพราะว่าถ้านี่เจอก็คือนี่จะเป็นคนที่แบบไม่เล่าโอเค ทีนี้คืนที่สองผ่านไปโอเค ก็คือแบบน่าจะคืนถัดไปโอเคก็ได้ยินแบบ ตื่นมาทุกคนประมาณแบบ ตอนตี 3ตี 4อะชอบตื่นตอนตี 3ตี 4แล้วแบบได้ยินอะ ได้ยินเสียงคนเดินอะแกคนเดินไม่ใช่เดินก้าวแบบเนี้ยก้าวแบบไม่ได้ก้าวแบบก้าวสองก้าวอะคือก้าวแบบก้าวยาวมากก้าวแบบ คลืด คลืดแบบ ใหญ่ๆอะเหมือนจากนี่ไป200 เมตรอะก้าวหนึ่งอะ เออแบบใส่หูได้ยินใส่หูอะแต่ว่า ก็คือเราได้ยินประมาณนี้แล้วทีนี้ก็แบบว่า เราก็เฮ้ยมันไม่ใช่เสียงคนเดินอะทุกคนมันเหมือนเสียงเปรตอะเสียงเปรตอะเดินโอเค แต่ว่าคือจะบอกว่าถัดจากห้องนี้ไปมันก็คือเป็นติดกับ เขาเรียกอะไร ติดกับบันไดติดกับเป็นทางปิดว่างั้นเถอะคือมันไม่มีสาโคที่สามารถคนหรือเครื่องจักรจะเดินแบบวาบวาบวาบได้เป็นก้าวยาวๆโอเคก็คือแถวนั้นก็คือ ใกล้ๆวัดนั่นแหละทุกคนอันนี้ก็จะเล่าคือ ว่า นี่ก็คือว่าเออประมาณนี้ที่เจอมาประสบการณ์ผีก็เจอมาประมาณนี้ทุกคนก็แต่ว่า ก็ไม่ได้เห็นนะตัวว่าอะไรแต่เซนส์น่ะคือบอกคือพอได้ยินปุ๊บจะรู้เลยว่า เปรตนะอะไรเงี้ยเออทีนี้ก็ไม่อะไรทีนี้ก็แบบเออก็แบบ เหมือนแบบอันนั้นมากอะ อุ้ยป้าป้ามันมาแล้วอะ บี โทษทีทุกคนคือบีก็คือครึ่ง พอเสร็จก็เออก็ได้ยินประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องที่หนึ่ง <coughs> เรื่องเล่าที่สองไปที่โรงแรมไม่รู้ว่าใครจะได้ฟังหรือเปล่าโอเค รู้สึกจะเล่าแล้วที่ทวิตเตอร์แต่จะเล่าในนี้ว่าเออว่าอะไร เรื่องที่สองก็ไปพักโรงแรมเหมือนกัน ทีนี้ก็ไปแบบว่า <coughs> คือ ตอนที่จะเข้าไปพักอ่ะอันนี้เป็นโรงแรมโอเคเป็นบริเวณกว้างใหญ่ที่โคราชนั่นแหละแต่ว่า จะเข้าไปพักแล้วทีนี้ <coughs> อันเนี้ย มีประวัติโอเค แต่ทีนี้ ก็คือแบบอ้าวเดี๋ยวก่อนพูดเรื่องเก่าก่อนที่เรื่องเก่าก็ไม่รู้และทีนี้ก็มารู้ทางอินเทอร์เน็ต เอ้ยก็มารู้ว่า เออนึกได้ว่าแถวนั้นมีแบบคดีเคยมีคดีฆาตกรรมมาก่อนอะไรประมาณเนี้ยแหละเออประมาณว่า เหมือนแบบฆาตกรรมแบบว่า เขาเรียกอะไร เจ๊เงินดอกอะไรงี้แหละเจ๊เก็บเงินดอกอะไรงี้แหละได้ยินข่าวมาว่างี้แต่ไม่รู้ชัดว่าอะไรโอเคก็คือ ได้ยินประมาณนี้ก็คือเป็นตำนานนี้โอเคแต่ว่าตัวเองอะ ไม่ได้รู้ว่าตรงไหนตรงไหนโอเคแต่ก็พอจะรู้เพราะมีคนแบบมองพลึบแล้วก็ถามอะไรเงี้ย และทีนี้เรื่องที่สองก็ไป พักที่โรงแรมเหมือนกันโอเคแต่ว่าเป็นห้องเขาให้ห้องเราบอกว่าขอห้องดีๆนะคะ ก็ทีนี้ ก็ได้ห้องก่อนเข้าไปใช่ไหม ก็คือ สะดุดล้ม ทะเลาะกับผัวสะดุดล้มว่าจะไม่เข้าไปพักโรงแรมจะพักบ้านอย่างนี้พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมผัวก็พาไป ตอนกลางคืนโอเคก็แบบ มันติดบันไดก็ไม่ได้อะไรมากห้องติดบันได กับพักกับลูกกับผัวพอตอนคืนปุ๊บเราอะตื่นมาตีสามอีกอะกูชอบตื่นตีสามตื่นมาตีสามทุกคนในห้องน้ำอะตรงเพดานอะมันจะเห็นเป็นแบบว่า วิบวับวิบวับสีขาวๆอะอยู่บนตรงเพดานแต่ก็ไม่ได้รู้ประวัติอะไรโอเคก็คิดว่าไม่มีอะไรเงี้ย เป็นระยิบระยับเหมือนเป็นดาวอยู่ตรงเพดานเราเข้าไปเราก็แบบว่าเฮ้ย แจกันเก่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ของเก่าอะไรเงี้ยมีแบบเก่าๆไว้อะเออเฮ้ยแล้วก็มีต้นไม้อะไรทำแบบสัญลักษณ์ไว้อะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าอะไรว่าห้องนี้มันพิเศษอะไรคงเป็นห้องดีลักซ์อะไรเงี้ยก็คิดว่าอย่างงี้ทีนี้ก็เข้าไปพักน่ะ นั่นแหละแล้วตอนคืนน่ะก็เจอที่บอกนี่แหละเป็นวิบวับวิบวับทีนี้ เราก็ไปถามตาตอนนั้นตาเป็นหมอดูไงก็ไปถามตาว่าเออเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยเขาเป็นผีใช่ไหม แกบอกว่าไม่อะไรหรอกเขาเห็นบุญบารมีเรา <laughs> ตาบอกว่าเขาเห็นบุญบารมีเรานี่ก็ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าอะไรว่า เหมือนเรามีบุญบารมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็เลยมาประมาณนี้ ทีนี้เราก็ไม่รู้ตาก็บอกว่าอย่างนี้ทีนี้ก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรทุกคนแต่อันเนี้ยเล่าให้ฟังเออตาก็บอกประมาณนี้แหละ แต่ว่าก็มีของติดตัวที่ตาให้ไปแหละพระแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแหละอยู่ในกระเป๋าเออโอเคก็ประมาณนี้แหละทีนี้ก็เจอประมาณนี้แต่ทีนี้ พอนานไปแบบ พักจนแบบว่าอันนั้นไปแล้วอะนั่งใกล้ใกล้ผึ้งดอกไม้กับดอกไม้พอพักนานไปแล้วเพิ่งมารู้ประวัติจากในอินเทอร์เน็ตว่าเกิดอะไรขึ้นคือทุกคนมีคดีฆาตกรรมเออเหมือนเป็นแบบ หมอนวดเหรอ เหมือนเป็นหมอนวดโดนฆาตกรรมในห้องนั้นไปไม่รู้ห้องนั้นหรือเปล่า แต่แถวๆนั้นแหละ โอเค ก็คือประมาณนี้ทุกคน ก็เพิ่งมารู้นี่คือแบบ ก็คือไม่ได้รู้ประวัติ ก็รู้ประมาณนี้ แต่รู้แต่ว่า เดี๋ยว โดนฆาตกรรมแล้วก็เอาอะไรไปยัดไว้ในช่องแอร์เหรอประมาณเนี้ย เอาศพไปยัดไว้ในช่องแอร์ประมาณเนี้ย เออ นี่ก็คือไปพักมาแล้ว แต่ก็คือไม่ได้เจออะไรก็เจอแค่นั้นแหละทุกคน ก็ไม่ได้มีเสียงแบบอะไรหรือว่าทำผีหลอกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือประมาณนี้อะทุกคนก็เจอแค่แสงวิบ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 เป็นระยิบระยับแค่นั้นแน่ แล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยทำไมแสงมันอะไรมันอยู่ข้างบน จะว่าแสงสะท้อนก็ไม่ใช่ มันเหมือนคนเปิดดิสโกเทกอะทุกคน โอเค ก็คือประมาณนี้ นี่ก็คือ สองห้องอุตส่าห์บอกว่าห้องดีๆ ก็เจออย่างนี้ นั่นแหละทุกคนก็คือประมาณนี้ ก็คือไปพักมาแล้วก็คือแบบนะ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ทุกคนคือมีแค่นี้แต่อยู่ อันแรกนะอยู่บริเวณภายนอก เออ แล้วก็มีแบบเป็นควันๆก็ไม่รู้นะ ก็คิดว่าเป็นวิญญาณแม่ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก ทุกคนแบบนะ ก็ประมาณนี้ นี่ก็คือสองเรื่องที่เล่าโอเค เกี่ยวกับประสบการณ์ผี ต่อไปจะเล่าเรื่องอะไรนั้น ค่อนข้างมีประสบการณ์เยอะในการพักโรงแรม เพราะว่า ตลอดระยะเวลา holiday 2-3 เดือนนี่คือจะพักที่โรงแรมตลอดโอเค ตลอดหมดเลย ก็คือจะได้มาเล่าประสบการณ์โรงแรมมากอะทุกคนโอเค นี่ก็ประมาณนี้โอเค ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ประสบการณ์โรงแรมอีก ประสบการณ์ผีโรงแรมอีกไหมก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันทุกคนโอเค แค่นี้ก่อน